สวัสดีครับ มาพบกับ 20 คำคมสั้นๆ ในหัวข้อของ ชีวิต จิตใจ และลมหายใจแห่งสติ ที่เราสามารถ เลือกนำคำคมเหล่านี้ นำไปปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะ เพื่อให้เกิดความสุขใจ สงบใจ และเบิกบานใจกับลมหายใจแห่งสติของเรากันครับ คำคมที่หนึ่ง เวลาชีวิต เวลาชีวิตเรา ลดไปทุกวันทุกเวลา เรา ควรเลิกเสียดายอดีตได้แล้ว คำคมที่สอง ความสุข ความสุขไม่ได้เกิดจากมีเท่าไหร่ แต่ความสุขอยู่ที่เราพอเมื่อไหร่ คำคมที่สาม มีพบมีพรากมีจากมีลา มีพบมีพรากมีจากมีลา เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคน ฝึกให้ชิน วันหนึ่ง มันจะวนมาหาเราแน่นอน คำคมที่สี่ ปล่อยวาง ปล่อยวางจากสิ่งใดที่เราควบคุมมันไม่ได้ สิ่งนี้กำลังสอนให้เราปล่อยวาง คำคมที่ห้า รักษาใจ รักษาใจเรา ใครจะอวดอะไร ก็เรื่องของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่เรา รักษาใจเรา ไม่ให้อิจฉาใครก็พอ คำคมที่หก ไม่มีใครเก่ง ไม่มีใครเก่งไปเสียทุกอย่าง ไม่มีใครกระจอกไปเสียทุกเรื่อง เรามีทั้งเรื่องเก่ง และไม่เก่งปะปนกันไป คำคมที่เจ็ด อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะเกินวันนี้เลย เพราะไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงไหน ทำให้ดี แล้วปล่อยวางก็พอ คำคมที่แปด หัดช่างมันเถอะ หัดช่างมันเถอะบ้างกับบางเรื่องในชีวิต เพราะ ไม่มีอะไร ที่จะเป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ได้ตลอด คำคมที่ 9 ชีวิตเสียใจได้ ชีวิตเสียใจได้แต่อย่าเสียดาย เพราะเสียใจไม่นานก็หาย แต่เสียดายทั้งชีวิตก็ยังคงอยู่อย่างนั้น คำคมที่ 10 ไม่อยากเสียดายชีวิต ไม่อยากเสียดายชีวิต คงชัดเจนกับตัวเองได้แล้ว เจ็บก็ชัดเจน ไม่เจ็บก็ชัดเจน แต่มันยังดีกว่าชีวิตที่คาราคาซัง คำคมที่ 11 คาดหวัง คาดหวังไว้มากเท่าไร ก็อย่าลืม เตรียมความผิดหวังไว้มากเท่านั้นด้วย คำคมที่ 12 อะไรไม่ใช่ของของเขา อะไรไม่ใช่ของของเขาอยู่ไม่นานหรอก อะไรที่เป็นของของเรา ไกลแค่ไหนก็กลับมาหาเราอยู่ดี คำคมที่ 13 เราและเขา เราและเขาเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน เลิกยึดติดกับภาพความทรงจำเดิมๆได้แล้ว คำคมที่ 14 อย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆ อย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้เพียงคนเดียว หัดระบายความรู้สึกแย่ๆนั้นออกมาบ้าง คำคมที่ 15 วันไหนที่เราได้ดี วันไหนที่เราได้ดี อย่าไปดูถูกใคร เพราะไม่รู้ว่าวันไหนเราจะล้มลงเหมือนเขาบ้าง คำคมที่ 16 ความผิดหวัง ความผิดหวังถ้าไม่ทำให้เราตาย มองให้ดีๆ ความผิดหวังก็ทำให้เราโต คำคมที่ 17 อย่าพยายามรู้อนาคตเลย อย่าพยายามรู้อนาคตเลย ให้สังเกตตัวเองง่ายๆ อดีตกำหนดปัจจุบัน ปัจจุบันกำหนดอนาคตเรา คำคมที่ 18 ลมหายใจแห่งสติ ลมหายใจแห่งสติรู้ตัวทั่วพร้อม โดยวิธีง่ายๆ หายใจเข้าช้าๆลึกๆ และหายใจออกยาวๆ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ คำคมที่ 19 ความโกรธเหมือนโคลนตม ความโกรธเหมือนโคลนตม พร้อมที่จะละเลงทุกอย่างให้เปรอะเปื้อน เราต้องควบคุมโคลนตมแห่งความโกรธ ไม่ให้เปรอะเปื้อนทั้งตัวเราเองและผู้อื่นด้วย และคำคมที่ 20 ดอกบัวและโคลนตม ดอกบัวและโคลนตม ดอกบัวจะอยู่ไม่ได้ หากปราศจากโคลนตม ถ้าไม่มีโคลนตม ดอกบัวย่อมไม่มีทำนองเดียวกัน 20 คำคมสั้นๆ ชีวิตจิตใจ และลมหายใจแห่งสติ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ